เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนเหยื่อนะเราจะไม่ใช้กบยางละ เราจะมาลองเล่นชุดเท็กซัสกันบ้าง เป็นปลายางหัวจิก เอ่อหัวหัวหัวทองเหลืองนะ กี่กรัมไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะตีขึ้นฝั่งเลย เราจะลองเล่นแล้วเปลี่ยนแนวดูบ้างครับโอเคไป ตีขึ้นฝั่งไปเลย ไม่มีตัวนอนเลย อ๋อ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วเอาโดน ไซส์ใหญ่ด้วย เรียบร้อย เอาขึ้นไงวะเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ หลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ยหลุดหลุด เปลี่ยนแนวบ้างครับโอ้ยโอ้ซ่อนได้ซ่อนได้สวยเลย สายใหญ่เลยเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน ยกยกยก ยกโอ้โห เป็นไงครับโอ้โห <laughs> สำเร็จครับ เปลี่ยนแนวบ้างครับเป็น ชุดเท็กซัส มาช่อนหน้าเขื่อนอีกแล้ว ช่อนหน้าเขื่อนอีกแล้วตัวเขื่องด้วยครับตัวเขื่องด้วยดู ตัวเขื่องด้วย ตีขึ้นฝั่งแล้วลากลง กัดปั๊บ สายวิ่งเซต งัดลอยเลยงัดลอยขึ้นมาเลย โอเค นี่ชุดเท็กซัส กินอย่างนี้ไม่ไม่รอดครับทะลุนะนี่ เบ็ดอยู่นี่ทะลุทะลุนิดนึง ส่งแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย โอ้เป็นไงอยากให้ดูหมาย นู่นหมายอยู่ตรงนู้น นี่ปลาช่อน ปลาช่อนหน้าเขื่อนอีกแล้วครับชุดเท็กซัสโอ้ดิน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  สายสวย สายสวยเลยปลาช่อนหน้า โอเคเลย เปลี่ยนแนวบ้างครับเดี๋ยวจะเบื่อกันเล่นแต่กบยางนะ วันนี้ก็ พกชุดเท็กซัสมาก็จัดให้ครับโอเคครับฝากติดตามผลงานผมด้วยครับ ช่อน ครับพี่อ่ะ เอาปลาไปกิน ได้บางอย่างอ่ะ
ได้ตัวเดียวอะ
ปลาอะไร
ปลาตะเพียน
อ่ะเอาไปช่อนไปกิน
ผมครับ
เดี๋ยวระวังนะมันจะกระโดดนะ ปล่อยไว้นี่นะ โอเคครับผม
ผมครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ <laughs>